เรามาดูพลังงานนะว่าคนที่ทิ้งเราไปเขามีใหม่แล้วหรือยัง เรามาดูกันนะ พลังงานช่วยออกมาทีว่าคนที่ทิ้งเราไปเขามีใหม่แล้วหรือยัง คนที่ทิ้งเราไปเขามีใหม่แล้วหรือยังนะ เรามาดูกันทุกคน เขาจะมีความคิดถึงเราอยู่ไหม คนที่ทิ้งเราไปเขามีใหม่แล้วหรือยัง เรามาดูกันนะทุกคนว่า เขายังลืม เขามีใหม่ไปแล้วหรือยัง Queen of Cup ราชินีถ้วย ธาตุน้ำ ความรัก เขากับคุณยังไม่ขาดจากกันนะ มีความคิดต่อกัน ถึงแม้เขาจากไปอย่าง ไม่มีเยื่อใยใยดีนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนชอบสนุกชอบเฮฮาปาร์ตี้นะ เดินจากคุณไปโดยไม่มี เยื่อใยไมตรี เดินจากไปหันหลังโดยที่ไม่มีความ แต่ในใจเขายังมีคุณอยู่นะ 6 เหรียญ เขาเดินจากคุณไปโดยไม่มีเยื่อใยเลยนะคนนี้ เขาเป็นคนชอบเที่ยว เป็นคนชอบ พบปะเพื่อนฝูง แต่ในใจเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ support นะคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจอยู่เลยนะคนนี้ ถึงเขาเดินออกจากคุณไป ทิ้งคุณไป เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ แอบรักแอบซ่อนไว้บางสิ่งบางอย่างนะ เป็นคนค่อนข้างกระล่อน เป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจนะคนนี้ รักซ้อน สองถ้วย คุณกับเขาเคยมีความรัก เคยมีความสัมพันธ์ เคยมีความผูกพันต่อกันนะ เขายังคิดถึงความรัก ต่อกันที่เคยมีต่อกัน เขายังคิดถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณนะ ดูซิเขามีใหม่แล้วหรือยัง แต่เขาเป็นคนหัวดื้อ เขาเป็นคนหัวแข็ง คนนี้เป็นคนไม่ยอมคนนะคนนี้ Wheel of Fortune ของล้อนำโชค วาสนาของคุณสองคนน่าจะได้มาบรรจบพบกันอีกนะ วาสนาของคุณคงไม่พ้นจากกันแน่ The Death เคยตัดจบกันมาแล้วนะ ตัดจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะทุกคน เขาคงคิดว่าเขายังไม่ลืมคุณนะ เขายังคิดถึงคุณนะ ขอดูใบนะว่าเป็นยังไง เขาเป็นคนนิ่ง อยู่นิ่งๆนะ เขาเป็นคนที่เงียบ ตอนนี้เขาเงียบมาก เขานิ่งมากนะ มาดูซิว่าเขาจะ action ยังไงเขาไปมีคนที่สามจริงด้วยเนาะ เขาไปมีคนมือที่สาม เขาไปมีมือที่สามจริงด้วยนะทุกคน เขาไปมีคนใหม่แล้วนะ เขาไปมีคนอีกคนหนึ่งแล้วนะทุกคน ไปมีคนที่สาม The Devil คนคนนี้ไปมีใหม่อีกแล้วนะทุกคน The Devil รักสามเศร้าเราสามคนนะทุกคน เขาไปมีใหม่แล้วนะ เราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้นะ เราต้องกลับมารักตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะดีขึ้นเอง